สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกๆคนนะครับ พบกันกับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลนะครับ งวดวันที่ 16 มีนาคมนะครับ หรือว่างวดหน้านั่นเองนะครับ ใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาฟันธงตัวเลขกัน นะครับ สูตรนี้เป็นสูตร 2 ตัวล่างรัฐบาลนะครับ เวลาเราคิดออกมาแล้วนะครับ ในแต่ละงวด นะครับ จะได้ตามตัวอย่างที่เราได้เห็นตรงนี้ นะครับ หลัก 10 จะมีตัวเดียวแบบนี้นะครับ เลข 0 แล้วก็หลักหน่วยจะมี 3 ตัวแบบนี้ เวลาเราจับคู่กันจะได้ 3 ชุดทุกงวดนะครับ อย่างเช่นงวดนี้ถูกที่ 09 นะครับ หลัก 10 ตัวเดียวถูกนะครับ 09 งวดนี้จะเป็น 43 นะครับ 43 แบบนี้ แล้วก็ 79 นั่นเอง นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ วิธีการคิดการคำนวณนะครับ ตัวเลข 3 ชุดแบบนี้คิดกันยังไงนะครับ ทีนี้วันที่ 16 มีนาคมนะครับ ถ้าเราจะไปเลือกล็อตเตอรี่ หรือว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล อันนี้ฝากเอาไว้นะครับ ให้เลือกตัวที่มี 4 มี 6 มี 8 อยู่หลักหน่วยนั่นเอง นะครับ มีโอกาสถูกรางวัลสูงมาก นะครับ ทีนี้หลัก 10 จะมีแค่ตัวเดียว อย่างงวดที่ผ่านมาที่ผมได้แนะนำไว้นะครับ เห็นไหมครับ 1 มีนาคมนะครับ ใครรับชมคลิปคงพอจำได้ ไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เลือกหลักหน่วยที่มี 5 7 9 นะครับ กองสลากเขาตักมาคือเลข 7 9 นั่นเอง เห็นไหมครับ หลักหน่วยถูกต้อง นะครับ งวดนี้ก็จะเป็นตัวนี้ 4 6 8 นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูการคิดกับคำนวณกันนะครับ เราจะมาดูว่าหลัก 10 ตัวนี้นะครับ วันที่ 16 มีนาเนี่ยจะเป็นเลขตัวไหนบ้าง นะครับ ผมจะทำให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านอยากจะคิดเป็นทำเป็นนะครับ วิธีการคำนวณตัวเลขนะครับ ลองฝึกคิดไปพร้อมๆกัน นะครับ จะทำตัวอย่างให้ดูสัก 2 งวด แล้วก็จะทำวันที่ 16 มีนาให้เลยว่าจะเป็นเลขตัวไหนบ้าง แล้วก็จดจำตัวเลข ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้แต่เนิ่นๆ ใกล้ๆจะหายากมาก อย่างงวดที่ผ่านมาที่ฟันธงให้ทุกคนก็ไปเลือก บางคนก็เลือกไม่ได้ นะครับ แต่ก็มีส่วนมากที่เลือกได้กัน นะครับ เวลาคำนวณทุกครั้ง เราต้องจดตัวเลขให้ถูกต้องก่อนอันดับแรก อย่างวันที่ 1 กุมภานะครับ รางวัลที่ 1 จะเป็นแบบนี้ 2 ตัวล่าง โดยเฉพาะเลขหน้าครั้งที่ 1 ที่ 2 นะครับ ผมย้ำเสมอนะครับ บางเว็บไซต์นะครับ เขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยแบบนี้ไปไว้ข้างหน้า ตรวจรางวัลนี่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่การคำนวณนะครับ ตัวเลขตัวนี้ตักมาก่อนต้องเรียงให้ถูกต้อง เลขท้ายเช่นกัน นะครับ มันเป็นทางเดินของตัวเลขนั่นเอง วิธีการคำนวณนะครับ ให้ทุกคนนำปีพศมาตั้งทำแบบนี้ หลัก 10 หลักหน่วยตั้ง 5 6 7 เหมือนกันนะครับ ทีนี้จุดที่เราต้องใช้ในการคำนวณนะครับ เราไปดูที่หลัก 10 ก่อน ให้ทุกคนมองไปที่เลขหน้าครั้งที่ 1 หลักร้อยตรงนี้ แล้วก็เลขท้ายครั้งที่ 2 หลักหน่วยตรงนี้ 2 จุดนี้ใช้ในการคำนวณหลัก 10 2 ตัวล่างรัฐบาลนะครับ หลักหน่วยก็เช่นกันมีแค่ 2 จุดนะครับวงไปที่หลักหน่วย 2 ตัวล่างแล้วก็หลักร้อยครั้งที่ 1 เลขหน้า 2 จุดนะครับจำง่ายๆนะครับมีปากกากระดาษก็จดเอาไว้นะครับหลังจาก 16 มีนาออกไปแล้วนะครับเราอยากจะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่ 1 เมษายนนะครับเราไปนั่งทำเองได้นะครับ เลข 9 เลข 4 มาตั้งแบบนี้นะครับวิธีการตั้งตัวเลข แบบนี้นะครับเลข 9 เลข 9 เราก็มาตั้งแบบนี้ นะครับวิธีการบวกให้บวกลงมานะครับ9บวก5ได้14นะครับ4บวก6ได้10คือ0 4บวก0จะได้4นะครับแล้วค่อยเพิ่มแต้มเป็น5เพิ่มเป็น6เพิ่มเป็น7แล้วก็เพิ่มเป็น8แบบนี้ให้ครบ5ตัวนะครับหลัก10หลักหน่วย9บวก5 14นะครับแล้วก็9บวก6ได้15นะครับ4บวก5จะได้9 9เป็น0เป็น1เป็น2เป็น3แล้วก็เป็น4แบบนี้ นะครับ หลัก10มี5ตัวนะครับส่วนหลักหน่วยจะมี6ตัวนะครับทีนี้ถ้าเราจับคู่กันเนี่ย จะได้30คู่ จับยังไงก็ได้30คู่นะครับ ถ้าเราไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งหมดก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ เราจะตัดตัวเลขให้เหลือ15คู่ก็คือครึ่งหนึ่งนั่นเอง ให้เราไปดูที่หลักหน่วยก่อนนะครับ ให้ทุกคนวงไปที่รางวัลที่1นะครับใน3ตำแหน่งนี้ หลักแสนหลักหมื่น แล้วก็หลักร้อยนั่นเอง ปากกาสีน้ำเงินนะครับที่ผมวงเอาไว้นะครับบวกรวมแต้มกัน6บวก0บวก0จะได้เท่ากับเลข6ให้นำมาวางคู่กับเลข7ตัวนี้ นะครับ แล้วเราก็บวกกันนะครับ6บวก7 6บวก7ก็คือ13ก็คือเลข3นั่นเอง ทีนี้เลข3ตัวนี้นะครับมีความสำคัญนะครับ เราใช้เป็นตัวเลือกหลักหน่วยตัวนี้ แบบนี้เลข3เป็นเลขคู่นะครับให้ทุกคนมองไปที่เลขคู่ คือเลือกออกมานั่นเองเป็นตัวเด่นนะครับเลข9เลข1และก็เลข3เห็นไหมตัดไปครึ่งหนึ่งนะครับจาก30ก็เหลือ15แต่สูตรนี้เราสามารถตัดให้เหลือสุดท้ายคือ3คู่นั่นเอง แค่3คู่เพราะเราจะฟันธงหลัก10มาแค่ตัวเดียวนะครับมาจับคู่กับ9 1 3ที่วางไว้ นะครับตำแหน่งสุดท้ายตัวนี้บวกกันได้7นะครับแล้วเราก็บวกกัน7บวก7เนี่ยจะได้เท่ากับ14ก็คือ4นั่นเอง4ตัวแทนเป็นเลข9คำว่าตัวแทนเนี่ยผมอธิบายทุกงวดทุกคลิปไปนะครับผลบวกของ5นะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับ4บวก5จะได้9 9บวก5จะได้14นั่นเองนะครับตัวแทนเลข หวังว่าคงพอเข้าใจนะครับผลบวกของ5นั่นเอง วิธีการฟันธงตัวเลขให้เราเลือกตัวที่มาพร้อมกันแบบนี้ จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น คือเลข 4 นั่นเอง เราก็นำเลข 4 ตัวนี้นะครับ ไปจับคู่กับเลข 913 ที่เราเลือกไว้ก็จะเป็นเลข 4 เลข 9 นะครับ เลข 4 เลข 1 แล้วก็เลข 4 กับเลข 3 นั่นเอง เราก็นำตัวเลข 3 ชุดตัวนี้นะครับ ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล ถูกไม่ถูกออกไม่ออกไม่มีใครรู้นะครับ เป็นเรื่องของอนาคต สูตรนี้มีความแม่นยำนะครับ ย้อนไปหลายๆงวดยังไม่ผิดเลย เพราะฉะนั้น น่าจะเอาไปพิจารณาในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับผม 1 กุมภานะครับ ออก 16 กุมภา เห็นไหมครับ ออกมา 4 3 นั่นเอง แบบนี้เราตัดเลขถูกต้องนะครับ เลข 4 แล้วก็เลข 3 เราสามารถนำตัวเลขนะครับล็อตเตอรี่ที่เราเลือกไว้ไปขึ้นเงินได้ นะครับ งวดถัดไปเวลาเราจะคิดจะคำนวณอีกนะครับ อยากจะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ เราก็นำตัวเลขที่กองสลากเขาตักมานะครับ เรียงให้ถูกต้องนะครับ ตามที่ผมแนะนำปีพศนะครับมาตั้ง แบบนี้ ตำแหน่งเดิมนะครับ 2 จุดเท่านั้นเอง หลักร้อยครั้งที่ 1 เลขหน้า หลักหน่วยครั้งที่ 2 เลขท้าย หลักหน่วย 2 ตัวล่างรัฐบาลกับหลักร้อยครั้งที่ 1 เลขหน้า จำง่ายๆนะครับ เลข 0 กับเลข 5 แล้วก็มาตั้งตรงนี้ ตั้งแบบนี้นะครับ เลข 3 กับเลข 4 ก็มาตั้งแบบนี้ 3 กับ 0 นะครับ 3 กับ 0 นะครับ บวกกันนะครับได้เท่ากับเลข 5 บวกกันได้เท่ากับเลข 11 คือ 1 นะครับ บวกกันได้ 6 6 เพิ่มเป็น 7 นะครับ เพิ่มเป็น 8 เป็น 9 แล้วก็เป็น 0 นะครับ มีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ3บวก5ได้ 8 0บวก6ได้ 6 8บวก6ก็จะได้เท่ากับ 14 4 เป็น 5 เป็น 6 เป็น 7 เป็น 8 แล้วก็เป็น 9 ทั้งหมด 6 ตัวแบบนี้ จับคู่ก็จะได้ 30 คู่ทุกครั้ง นะครับ เราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่ง 15 คู่ ที่จริง 15 คู่เราก็ไปเสี่ยงได้นะครับ ถ้าเรามีทุนนะครับ เพราะว่า 2 ตัวตรงนี้นะ บางคนไม่รู้นะครับ เราถูกได้ 1 ใน100นะครับ 100 ประตูถูกได้ประตูเดียว นะครับ ถ้าเป็น 3 ตัวตรงนี้เนี่ย1ในพันนะครับ 1,000 ประตูถูกได้แค่ประตูเดียวเท่านั้น ถ้าเป็นรางวัลที่ 1 1 ในล้าน นะครับ 1 ในล้านนะครับ ค่อนข้างจะถูกยาก แต่ก็มีคนโชคดีทุกงวดไปนะครับ รางวัลที่ 1 นะครับ ไม่แน่นะครับ งวดนี้อาจจะเป็นคิวของเราก็ได้นะครับ 15 คู่นะครับ ตัวตัดเราก็วงไปที่รางวัลที่ 1 หลักหมื่น หลักแสน หลักหมื่นนะครับ แล้วก็หลักร้อยนั่นเอง นะครับ9บวก4บวก3นะครับ ได้เท่ากับ14 13 3บวก3ได้6นะครับ มาวางตรงนี้ นะครับแล้วเราก็บวกกัน6บวก7จะได้เท่ากับ13ก็คือ3เพราะฉะนั้นเลข3ตัวนี้เป็นเลขคี่นั่นเองนะครับให้ทุกคนเอาเลขคี่ออกมาเป็นตัวเด่น แบบนี้ นะครับจับคู่ได้15คู่ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเหลือแค่3คู่เท่านั้นนะครับตัวนี้สำคัญนะครับมีวิธีบวกนะครับแถวนี้แหละ บวกได้5นะครับใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเดี๋ยวสูตรนี้ผมส่งไปให้นะครับทุกจุดเรารู้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวบอกจุดนี้ไปด้วยนะครับจุดนี้ตัวไหนบวกกันมาวางเพราะเราจะเลือกหลัก10มาแค่ตัวเดียว นะครับ5บวก7นะครับได้เท่ากับ12ก็คือ2 2ตัวแทนนะครับเป็นเลข7คือผลบวก5นั่นเอง นะครับ เราก็เลือกตัวที่มาพร้อมกันนะครับก็ ไม่ใช่เลข2นะครับเลข7นะครับจะมีแค่ตัวเดียวนะครับเลข7นะครับจะเป็นตัวเด่นหลัก10เราก็จับมาวางกับ579ก็จะเป็นเลข75นะครับก็จะเป็นเลข77แล้วก็79นั่นเองนะครับทั้งหมด3คู่ แบบนี้1 2 3นะครับ วันที่16กุมภาออกวันที่1มีนางวดที่ผ่านมานะครับออก79นั่นเอง นะครับ79แบบนี้เราตัดถูกต้อง นะครับตัวนี้ นำสลากกินแบ่งรัฐบาลไปขึ้นเงินได้ นะครับทีนี้สูตรทุกสูตรนะครับเราสามารถคิดและคำนวณด้วยตนเองได้เพราะว่ามีที่ไปที่มาชัดเจนนะครับตามที่ผมได้วงตำแหน่งเอาไว้ให้ ทุกจุดเลย นะครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับที่มาทำตรงนี้นะครับผมไม่ได้รู้ว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับแต่ที่แน่ๆงวดที่ผ่านมาก็ เราส่งตัวเลขหมายถึงว่าสรุปตัวเลขให้ไปถูกกันทุกคนนะครับ น้ำใจก็แบ่งปันกันเข้ามานะครับหลายๆท่าน นะครับผมเป็นกำลังใจให้กัน นะครับ ทีนี้ เลขจะเหลือแค่3ชุดแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าหลัก10เราจะฟันธงแค่ตัวเดียวเราต้องรู้จุดนี้จุดสุดท้ายนะครับ จุดสุดท้ายนะครับเราไม่สามารถที่จะเปิดเผยตรงนี้ได้1เราไม่ได้มาแนะนำหรือว่าส่งเสริมให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมด นะครับบางคนก็ผ่านมาก็เห็นนะครับก็ศึกษาเรียนรู้ได้แต่ไม่จำเป็นต้องเล่นนะครับแต่ถ้าใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้ว นะครับชอบแนวทางการคำนวณตัวเลขแบบนี้นะครับนี่คือเราสามารถคิดเองทำเองได้ นะครับสูตรนี้ผมส่งไปให้จะมีคำเฉลยตัวนี้ไปด้วยว่าตัวไหนบวกกันมาวางตัวเลขจะได้3คู่แบบนี้ นะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาเบอร์นี้ได้นะครับช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ID Line นะครับ 095 242 9504 นั่นเองนะครับพิมพ์เบอร์นี้เข้าไปใน LINE แล้วก็ทักเข้ามา ให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับสูตรที่ส่งไปจะมีรายละเอียดวิธีคิดทุกอย่างนะครับ หรืออยากจะพูดคุยกันก็โทรได้เช่นกันนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วยนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับเฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะครับผมจะส่งสูตรไปให้แต่บางท่านอาจจะคิดไม่ค่อยเป็นก็ไม่เป็นไรนะครับผมสรุปตัวเลขไปให้พร้อมเลย งวดที่ผ่านมาก็ให้ตัวเลขไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลก็มีตัวเลขที่ถูกเช่นกัน อยู่ที่เราจะเลือกหาได้เท่านั้นเอง ได้หรือไม่ได้ ก็อยู่ที่ตัวเรานะครับถ้าเรารับเลขไปตอนนี้ก็อาจจะหาได้ใกล้ๆอาจจะหายากนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูวันที่16มีนาครับเราคิดจาก1มีนาที่ออกไปแล้วนะครับ5 6 7มาตั้ง นะครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่ทำงวดหน้าให้ดูนะครับทำให้เลยนะครับ ตำแหน่งเดิมนะครับ หลักร้อยครั้งที่1เลขหน้าหลักหน่วยครั้งที่2เลขท้าย หลักหน่วย2ตัวล่างหลักร้อยครั้งที่1เลขหน้า เห็นไหมครับเลขเพิ่งออกไปคงพอจำได้ตั้งตัวเลขเรียงให้ถูกต้อง9กับ3มาวาง แบบนี้นะครับ9กับ9เราก็มาวางแบบนี้ นะครับแล้วก็บวกกันลงมานะครับได้4บวกได้9บวกได้3นะครับ3เพิ่มเป็น4นะครับ4เพิ่มเป็น5 5เป็น6 6ก็เป็น7แบบนี้ นะครับ9บวก5 14นะครับ9บวก6ได้15นะครับได้9นะครับ9เป็น0เป็น1เป็น2เป็น3แล้วก็เป็น4แบบนี้นะครับมี6ตัวนะครับ เวลาจับคู่กันก็จะได้30คู่ จดไว้ดูได้นะครับฝั่งนี้จะเป็นหลัก10ฝั่งนี้จะเป็นหลักหน่วยนะครับตัวใดตัวหนึ่งนะครับงวดหน้าน่าจะออกได้ ผมจะตัดให้เหลือ15คู่ให้ดูนะครับว่าจะเป็นเลขตัวไหนบ้างเราก็ดูรางวัลที่1หลักแสนหลักหมื่น แล้วก็หลักร้อยนั่นเอง บวกกันนะครับ2บวก5ได้7 7บวก6ได้13นะครับ เห็นไหมครับบวกกันก็จะได้เท่ากับเลข10นั่นเอง10ก็คือ0 0ก็คือ10ก็จะเป็นตระกูลเลขคู่เพราะฉะนั้นวันที่16มีนาคมนะครับตามสูตรแล้วนะครับสูตรนี้ยังไม่ผิดนะครับลองไปเช็คดูนะครับ น่าจะออกเลขคู่ในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ ที่จริงหลักหน่วยมีทั้งหมดอยู่5ตัวนะครับ0 2 4 6 8นะครับแต่เราไม่จำเป็นต้องไปเลือกทั้งหมดเพราะว่าสูตรนี้ยังไม่ผิด เพราะฉะนั้นเลขก็ต้องมากับสูตรนี้แหละ นะครับความเป็นไปได้สูงมาก ทีนี้เลขคู่ที่ออกมาในสูตรนี้ก็จะเป็นเลข0นะครับเลข0ตัวหนึ่งนะครับเลข2แล้วก็เลข4นั่นเองที่เราเลือกออกมาคือตัวนี้ แบบนี้ นะครับเวลาจับคู่ก็จะได้15คู่ โครงสร้าง15คู่ผมจับคู่เป็นตัวอย่างนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่คือ3 4 5 6 7จะเป็นหลัก10ตั้งไว้แบบนี้บางคนจับคู่ไม่เป็นนะครับ0 2 4ก็จะเป็นแบบนี้เนี่ย นี่คือเลข15คู่นะครับเป็นโครงสร้างตัวเลขที่เราจับคู่ฟันธงไว้ให้นะครับใครสามารถที่จะนำตัวเลขตัวนี้ ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ นี่คือตัวเลขวันที่16มีนาคม นะครับก็คืองวดหน้านั่นเอง นะครับเลขทั้งหมดจะมี15คู่นะครับนับดูได้ ชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับแต่ถ้าออกตัวไม่ชอบก็อย่าว่ากันนะครับ ทางที่ดีนะครับเลือกทั้งหมด นะครับแต่ถ้าเราอยากจะรู้ว่า3ชุดภายในนี้ เราฟันธงตัวไหนนะครับ สูตรที่ส่งไปให้จะมีคำตอบก็คือจุดนี้ตัวไหนบวกกันมาวางนะครับ บวกได้เท่าไหร่ก็ ใส่ตัวแทนเข้าไปหรือเพิ่ม5จะมีตัวหนึ่งที่ซ้ำกัน นะครับหรือว่ามาพร้อมกันนั่นเอง มาจับคู่กับ0 2 4ก็จะได้เลข3ชุด นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ 09524290 9504 นะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ID Line ทางช่องเรานั่นเองนะครับหรือใครสะดวกโทรก็โทรได้เช่นกัน นะครับแต่ภายในนี้จะตัดเหลือแค่3ชุดถ้าเราได้สูตรไปคิดเองทำเองนะครับผม สูตรส่งให้จำกัดนะครับ ทักมาก่อนเราก็ได้รับไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลก่อนนั่นเอง นะครับผม แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นนะครับเพราะผมช่วยดูแลคำแนะนำทุกงวดอยู่แล้วนะครับ ติดต่อมาได้นะครับใครสนใจนะครับ ทีนี้เรามาลุ้นกันนะครับวันที่16มีนาคมนะครับชุดไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม ช่องของเราสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับห้ามนำไปเล่นการพนันอย่างอื่นนะครับที่ผิดกฎหมายนะครับผม ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเวลามีสูตรดีจะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ก็สุดท้ายนะครับก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนานะครับ ขอให้โชคดีมีโชคเหมือนรางวัลถูกรางวัลเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับฟันธงนะครับให้ถูกนะครับเลขชุดเดียว นะครับเลขชุดเดียวที่เราฟันธงให้นะครับถูกกันทุกคน ขอบคุณอีกครั้งสำหรับน้ำใจที่แบ่งปันกันเข้ามานะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ